เพื่อนๆจะเชื่อกันไหมว่าปัจจุบันนี้สำหรับ Grom 125 เนี่ยคนที่ซื้อส่วนมากก็จะเป็นวัยทำงานด้วยซ้ำนะครับไม่ใช่กลุ่มวัยรุ่น ซึ่งก็มีคนกลุ่มไม่น้อยนะครับที่เอา Grom เนี่ยไปออกทริปเดินทางไกลเที่ยวรอบประเทศไทย เพราะว่าตัวรถของเขานั้น ในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูรถอีกหนึ่งรุ่นที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะครับนั่นก็คือ Grom 125 ซึ่งตัว Grom ในปี 2024 ทาง Honda ก็ได้ทำรุ่นใหม่ออกมา คันสีแดงโช้คอัพหน้าสีทองเนี่ยก็จะเป็นรุ่น standard และก็อีกรุ่นหนึ่งก็คือรุ่น ABS นะครับก็จะมีในเรื่องของสีสันเนาะที่แตกต่างกัน แล้วก็ได้ระบบ ABS ที่เพิ่มเข้ามา ซึ่งก็อย่างที่เรารู้กันนั่นแหละว่ากระแสรถแบบนี้นะสไตล์ mini bike เนี่ยอาจจะ drop ลงไปบ้าง เพราะว่ากลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มวัยรุ่นใช่ไหม ซึ่งกลุ่มวัยรุ่นทุกวันนี้ส่วนใหญ่ก็จะชอบรถสไตล์ automatic หรือสไตล์สายพานกัน ไม่ว่าจะเป็น PCX หรือบางคนก็ Forza 350 ซึ่ง Forza ก็ราคาไม่ถูกนะ แต่ว่าผมก็เห็นกลุ่มน้องๆวัยรุ่นหลายๆคนเลือกใช้ Forza 350 เหมือนกัน แต่สำหรับ Grom 125 นั้นเขาก็พัฒนาต่อยอดมาจากตัว MSX ซึ่ง MSX เนี่ยก็โด่งดังมากในช่วงประมาณ 10 ปีที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเพื่อนๆจะเชื่อกันไหมว่า ปัจจุบันนี้สำหรับ Grom 125 เนี่ยคนที่ซื้อส่วนมากก็จะเป็นวัยทำงานด้วยซ้ำนะครับไม่ใช่กลุ่มวัยรุ่น เพราะว่าบางคนเขาอาจจะเคยอยากได้ MSX เมื่อ 10 ปีที่แล้ว แต่ว่าตอนนั้นมันอาจจะยังซื้อไม่ได้เนาะพอเราโตมามีกำลังระดับหนึ่งแล้ว ก็กลับมาเก็บสิ่งที่เราเคยชื่นชอบในอดีตนะครับซึ่งก็มีคนกลุ่มไม่น้อยนะครับที่เอา Grom เนี่ยไปออกทริปเดินทางไกลเที่ยวรอบประเทศไทย เพราะว่าตัวรถของเขานั้นถูกพัฒนามาให้สามารถเดินทางไกลได้สะดวกมากกว่าเดิมเยอะนะครับ อย่างตัวเครื่องยนต์ก็พัฒนาใหม่เนาะ แล้วก็ตัวเบาะรถก็จะดีไซน์ใหม่ให้เหมาะกับการนั่งทางไกลได้ดีกว่าเดิม ซึ่งความคุ้มค่าของ Grom เนี่ยมันอยู่ตรงไหนแล้วก็ใครเหมาะกับ Grom เดี๋ยวผมจะมีสรุปอีกทีท้ายคลิปนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวรถกันก่อนนะครับ มาเริ่มต้นจากทางด้านหน้าของตัวรถกันก่อนนะ ในเรื่องของไฟหน้า ซึ่ง เรื่องของไฟหน้าเนี่ยก็เป็นประเด็นเหมือนกันเพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะมองว่ามันไม่สวยเหมือน MSX แต่หลายๆคนก็ชอบ ซึ่งเรื่องของความชอบไม่ชอบเนี่ยมันก็เป็นเรื่องส่วนบุคคลเนาะอันนี้ก็ไม่ว่ากัน แต่ว่าไฟหน้าของ Grom นั้นก็จะเป็นแบบ LED แล้วก็มีคำว่า Honda อยู่ตรงกลาง ตัวไฟนั้นจะเป็นไฟแบบแปดเหลี่ยมเนาะแล้วก็คันนี้เป็นสีแดงก็จะได้ชิ้น fairing ตรงนี้สีแดง คือในเรื่องของสีเนี่ยเขาจะมี 2 รุ่นใช่ไหมสำหรับรุ่น standard เนี่ยเขาก็จะมีสีแดงแล้วก็สีน้ำเงิน ส่วนในรุ่น ABS เนี่ยก็จะมีสีเดียวก็คือสีดำที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับ ส่วนไฟเลี้ยวซ้ายขวายังเป็นแบบหลอดไส้ธรรมดาอยู่นะครับ หลอดสีส้ม แล้วก็ติดอยู่บริเวณข้างเรือนไมล์ก็เป็นดีไซน์ลักษณะคล้ายกันกับของ MSX ส่วนต่อมาก็คือชุดบังโคลนด้านหน้านะครับ บังโคลนด้านหน้าก็จะเป็นดีไซน์ใหม่นะครับ ให้มันเข้ากับตัวหน้าตา ถ้าเกิดเราสังเกตดูมันก็จะเป็นโค้งๆกลมๆมนๆใช่ไหมและคันนี้เป็นสีแดงก็จะได้สีแดง ตัวบังโคลนก็จะยึดติดกับหัวโช้คที่อยู่ด้านล่าง ส่วนชุด fairing ด้านข้างเนี่ยก็จะมีคำว่า Grom แล้วก็ Honda เนาะแล้วก็จะมีสติกเกอร์เล็กๆข้างบนตรงนี้คำว่า MSX แล้วก็ในสีแดงคันนี้ก็จะเพิ่มชิ้น fairing สีดำตัวเนี้ยเพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็ชุดกระเป๋าข้างหรือ fairing ด้านข้างตัวเนี้ยก็จะเป็นสีแดงด้วยเช่นกัน ดีไซน์ของ fairing ด้านข้างเนี่ยเขาก็จะทำเว้านะครับทำเว้าแบบนี้เนาะ ตัวถังจริงจะอยู่ด้านในนะ เป็นถังเหล็ก แต่ว่าก็จะมีชุด fairing ครอบซ้ายขวา แล้วก็รวมถึงด้านบนตรงนี้ด้วย ก็จะเป็นชุด fairing ครอบนะฮะ ส่วน ชุด fairing ด้านท้ายตัวใต้เบาะเนี่ยก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ เป็นพลาสติก ส่วนชุดสีก็จะมีแค่ตรงข้างบนไฟหน้าตรงนี้ ส่วนไฟท้ายนะครับ ก็จะเป็นไฟท้ายแบบ LED แต่ว่าไฟเลี้ยวซ้ายขวาก็จะเป็นหลอดไส้เหมือนกันกับฝั่งด้านหน้าเนาะ บังโคลนด้านท้ายนะครับ ก็จะเป็นบังโคลนยื่นยาวออกมาแบบนี้ ซึ่งหลายๆคนก็จะไปใส่ท้ายสั้น แต่ว่าการใส่ท้ายสั้นเนี่ย เนื่องจากตัวฐานล้อด้านหลังเนี่ยเห็นไหมล้อมันค่อนข้างจะยาวออกมา ถ้าเกิดเราขี่โดนน้ำเนี่ยมันอาจจะดีดขึ้นไปยังคนขับ ซึ่งถ้าเกิดเราใส่ท้ายสั้นเราอาจจะขี่ได้แค่ช่วงหน้าแล้งหรือช่วงหน้าร้อนนะ ส่วนตัวเบาะรถนั้น Grom ดีไซน์ใหม่นะครับ เขาทำความกว้างตรงปีกด้านข้างเนี่ยเพิ่มเข้ามา แล้วก็มีความหนาของตัวฟองน้ำในระดับหนึ่งนะ ซึ่งมันทำให้ขี่ได้สะดวกกว่ารุ่นก่อนเยอะ ส่วนความกว้างนะ ความกว้างก็อยู่ประมาณคืบกว่าๆได้นะครับ นั่งเต็มตูดนั่งสบายมากเลยแหละ แล้วก็ความสูงเบาะเนาะ ตัวเบาะของ Grom นั้นมีความสูงอยู่ที่ 76 เซนติเมตร ตัวผมนั้นมีความสูง175 เซนเวลาเราค่อมมันก็จะประมาณนี้แหละ ก็ขาก็จะหย่อนๆนะ แต่ว่าสิ่งที่ผมชอบมากๆของ Grom คือมันเป็นรถที่น้ำหนักเบานะครับ น้ำหนักสำหรับรุ่น standard เนี่ย 102 กิโลกรัมเท่านั้น ส่วนคนซ้อนนะครับ ก็จะเป็นเบาะชิ้นเดียวกันกับของคนขับเนาะ ซึ่งข้อดีก็คือว่าเบาะแบบนี้มันทำให้คนซ้อนนั่งง่าย ขึ้นลงรถก็ง่าย แล้วก็ความกว้างของเบาะคนซ้อนนั้นก็จะไม่ได้แคบมากเหมือนกันกับ MSX แล้วนะครับ Grom เป็นรถที่นั่งได้ง่ายทั้งคนขับและคนซ้อน แล้วก็มีสายรัดเอกสารมาให้นะครับ แต่ปัจจุบันนี้ก็คงไม่มีใครไปรัดแหละ แต่ว่าเขาก็ยังคงใส่มาให้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของตัวรถเขาเนาะ ส่วนตัวพักเท้านะครับ พักเท้าของคนขับเนี่ยก็จะเป็นชุดเดียวกันกับตัวพักเท้าของคนซ้อนนะ ก็อยู่ในตำแหน่งที่ขยับมาทางด้านหน้าเล็กน้อยนะครับ ซึ่งตำแหน่งท่านั่งแบบนี้ทำให้นั่งสบายนะครับ ขี่เดินทางไกล 300 กิโลได้สบายๆไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ แล้วก็ตัวพักเท้าของคนขับนั้นก็จะเป็นแบบอลูมิเนียมพับได้นะครับ ก็มียางหุ้มด้านบนเพื่อลดการสั่นสะเทือนมาให้ ส่วนตัวคันเกียร์ก็จะเป็นแบบเกียร์โยงนะ ลูกหมากก็จะอยู่ด้านในนะครับ ส่วนตัวคันเกียร์ก็จะเป็นเหล็กแล้วก็มียางหุ้ม แล้วก็ตัวพักเท้าของคนซ้อนเป็นแบบอลูมิเนียมปั๊มขึ้นรูป ตัวพักเท้าของคนซ้อนก็จะเป็นอลูมิเนียมปั๊มขึ้นรูปพิมพ์ลายกันลื่นด้านบนแบบนี้มาให้ด้วยเช่นกัน แล้วก็ใน Grom 2024 เนี่ยเขาจะเพิ่มชิ้น fairing ตรงนี้เข้ามานะครับ ก็คือชุดอกล่างเนาะ แล้วก็จะมีคำว่า Honda อยู่ด้านล่างตรงนี้ ส่วนตัวอกเนี่ยก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ ด้านหน้าเนี่ยเขาทำเหมือนตะแกรงเนาะ ซึ่งก็ดีนะ มันทำให้ดูไม่โล่งเกินไปนะครับ ส่วนพักเท้าฝั่งแป้นเบรกหรือฝั่งขวาเนี่ยก็เหมือนกันกับฝั่งซ้ายนะครับ ก็คือตัวพักเท้าก็จะเป็น แป้นอลูมิเนียมชุดเดียวกันกับของคนซ้อนด้วย แล้วก็ด้านบนของพักเท้าของคนขับก็จะมียางหุ้มมาให้ด้วยเช่นกัน ตัวพักเท้าสามารถพับงอได้ ส่วนแป้นเบรกก็เป็นดีไซน์คล้ายกันกับยุคโนวายุคโซนิกหรือว่า NSR ดีไซน์คล้ายกันเลย ตัวก้านกระทุ้งก็จะหลบอยู่แป้นพักเท้าด้านในแบบนี้ ส่วนตัวท่อไอเสียนั้น Grom เนี่ยเขาก็จะดีไซน์เป็นเหมือนสไตล์รถ naked เนาะ ถ้าเกิดเป็น MSX รุ่นแรกเนี่ยตัวท่อไอเสียจะยกสูงใช่ไหมอยู่ใต้เบาะ แล้วก็รุ่น SF ก็จะเอาลงมาไว้ข้างล่าง แล้วก็ในรุ่นตัว Grom เนี่ยก็จะดีไซน์เหมือนกันนะครับ แต่ว่าท่อไอเสียจะเป็นคนละแบบกับ SX เพราะว่าเครื่องยนต์เป็นคนละอย่างกันนะครับ ปลายท่อไอเสียเนี่ยก็จะใส่สีเงินมาให้นะครับถ้าเกิดเป็นสีดำล้วนมันจะเลี่ยนกันไปเนาะ แล้วก็กาดด้านข้างก็จะเป็นสีดำด้าน และอีกหนึ่งชิ้นก็อยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับ ซึ่งชิ้นนี้จำเป็นมาก ถ้าไม่มีชิ้นนี้น่องของเราก็อาจจะไปโดนได้นะครับ แล้วก็ตัวใต้ท้องก็จะเป็นท่อโค้งยาว ชุดนี้ก็จะเป็นชุดบำบัดนะครับ แล้วก็ไปยังเสื้อสูบ ส่วนฟังก์ชันการใช้งานนั้นสำหรับ Grom เนี่ยผมชอบมากเลยนะ เพราะว่าตัวหน้าจอเรือนไมล์นั้นเขาให้รายละเอียดของตัวจอมาครบเลย ไม่ว่าจะเป็นความเร็วรอบเครื่อง ระดับน้ำมันเชื้อเพลิง อัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิง ไฟบอกเกียร์ หรือแม้แต่ shift light ก็มีมาให้ด้วยเช่นกัน และตัว shift light ก็สามารถปรับตั้งได้ด้วย ส่วนตัวกุญแจก็เป็นกุญแจเสียบธรรมดาแบบนี้นะครับ ไม่มีกุญแจไม่มีตัวม่านนิรภัยนะ ถ้าเกิดเราไปจอดในที่สุ่มเสี่ยงเนี่ยก็อาจจะต้องหาวิธีการล็อกรถในรูปแบบอื่นเพิ่มด้วยนะ ส่วนฟังก์ชันการใช้งานประกับทางด้านซ้ายมือก็จะมีไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแตร ไม่มีปุ่มพาร์ทนะครับ ส่วนก้านคลัตช์นั้นก็ กำง่ายนะครับ ตามสไตล์รถ MSX เนาะมาอยู่ใน Grom ก็ยังคงกำข้างง่ายด้วยเหมือนเดิม ส่วนประกับทางด้านขวามือนั้นก็จะมี Start Stop Engine ซึ่งใน CBR 150 ยังคงไม่มีนะ แต่ว่าใน Grom เนี่ยมีมาให้ ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นปุ่ม Start มือ ประกับคันเร่งก็จะเป็นชุดเดียวกันกับประกับสวิตช์อย่างที่เราเห็นมันจะมี 2 สายใช่ไหมส่วนตัวปลอกแฮนด์ก็จะเป็นลายของ Grom นะครับแล้วก็ตุ้มปลายแฮนด์ก็จะเป็นตุ้มเล็กๆนะครับส่วนตัวกระจกมองหลัง หรือว่ากระจกข้างเนี่ยก็จะเป็นกระจกกลม ก็เป็นกระจกชุดเดียวกันกับของ MSX นะครับซึ่งกระจกเนี่ยสามารถใส่สลับซ้ายขวาก็ได้นะแต่ว่ากระจกกลมเนี่ยข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันจะไม่มีบานด้านข้างที่เป็นกระจกโค้งเนาะเวลาเรามองด้านหลังอาจจะมองได้ไม่ดีเท่ากับพวก Honda Wave ส่วนถังน้ำมันเชื้อเพลิงเนาะเมื่อกี้ลืมพูดไปถังน้ำมันเชื้อเพลิงนั้นมีความจุ 6 ลิตรนะครับส่วนระบบช่วงล่างนะครับของ Grom เนี่ยก็ยังเลือกใช้โช้คอัพหัวกลับ upside down เหมือนกันกับของ MSX นะครับแล้วก็ในรุ่น Standard เนี่ยเขาจะได้ตัวกระบอกโช้คสีทอง แต่ว่าในรุ่น ABS เนี่ยตัวกระบอกโช้คจะเป็นสีดำนะครับ ในคันนี้จะเป็นสีดำ ส่วนวงล้อด้านหน้าก็จะเป็นขนาด 12 นิ้วนะครับ แล้วก็ตัวยางก็จะเป็นไซส์ 120/70 ขอบ 12 ล้อแม็กจะเป็นลาย 5 ก้านนะครับ เป็นลายเหลี่ยมๆ แล้วก็ระบบเบรกนั้นเป็นแบบจานดิสเบรกเดี่ยว ไซส์ของขนาดจานเนี่ยอยู่ที่ 120มิลลิเมตรส่วนตัวปั๊มก็จะเป็นปั๊มนิชชิน 2 ลูกสูบที่อยู่ในหลาย ๆ รุ่นของ Honda นะครับ ส่วนในรุ่น ABS ก็จะมีรูแง่งๆ ก็คือเป็นเซ็นเซอร์จับความเร็วของล้อหน้าเนาะ ส่วนตัวปั๊มบนนั้นก็จะเป็นปั๊มนิชชิน เป็นปั๊มที่อยู่ในรถหลาย ๆ รุ่นของ Honda ส่วนระบบกันสะเทือนด้านหลังนั้นเป็นแบบ monoshock นะครับ หรือว่าโช้คอัพเดี่ยวนั่นเอง แล้วก็ตัว swing arm นั้นก็จะเป็น swing arm เหลี่ยมนะครับ แต่ว่าเขาดีไซน์ swing arm ใหม่นะ ให้มันดีไซน์สวยมากยิ่งขึ้น รวมถึงชุดหางปลาอะไรพวกนี้นะก็ดีไซน์ใหม่ด้วย โซ่สเตอร์นะครับ ด้วยความที่ตัววงล้อด้านหลังเป็นขนาด 12 นิ้วเนาะเขาก็เลยต้องใส่สเตอร์ที่มีขนาดเล็กนะครับ แต่ว่ามันก็เข้ากันกับอัตราทดของตัวรถแล้วแหละ ส่วนไซส์ยางหลังนะครับก็จะเป็นไซส์ 130/70 ขอบ 12 ระบบเบรกด้านหลังนั้นจะเป็นจานดิสเบรกและจานดิสเบรกก็จะเป็นไซส์ 190มิลลิเมตรตัวปั๊มหลังจะเป็นปั๊มนิชชิน 1 ลูกสูบ เบรกหน้าหลังเนี่ยเป็นชุดเดียวกันกับที่อยู่ใน MSX นั่นแหละ ส่วนสเปคของเครื่องยนต์นะครับ ใน Honda Grom เนี่ยเขาจะมีการพัฒนาเครื่องยนต์ใหม่ เครื่องยนต์คนละอย่างกันกับ MSX ถึงเครื่องยนต์จะเป็นพิกัด 125 cc เท่ากันนะ แต่ว่า cc จริงของเขาจะอยู่ที่ 123 cc นะครับ แล้วก็ฝาสูบเป็น Single Overhead Camshaft 2 วาล์วนะครับ ระบายความร้อนด้วยอากาศ ส่วนลูกสูบนั้นมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 50มิลลิเมตรก็คือทำลูกให้เล็กลงนะ แต่ว่าเพิ่มระยะชักนะครับเป็น 63.1มิลลิเมตรซึ่งก็จะให้แรงบิดดีที่รอบต้น ส่วนระบบส่งกำลังนั้นก็เป็นแบบคลัตช์มือ แล้วก็เพิ่มจาก 4 เกียร์ใน MSX มาเป็น 5 เกียร์ใน Grom ซึ่งในเกียร์ 5 เนี่ยเขาเรียกว่าจะเป็นเกียร์ overdrive เนาะ ก็จะช่วยให้เราขี่เดินทางไกลได้สะดวกมากยิ่งขึ้นด้วย ให้แรงม้าสูงสุดที่ 9.5 แรงม้าที่ 7,250 รอบ และให้แรงบิดสูงสุดที่ 10.5 นิวตันเมตรที่ 5,500 รอบ ถือว่าแรงใช้ได้อยู่นะครับ ถังน้ำมันเชื้อเพลิงนั้นมีความจุอยู่ที่ 6 ลิตร แต่ว่าอัตราการบริโภคน้ำมันเชื้อเพลิงของ Grom รุ่นใหม่เนี่ย ทาง Honda เขาเขียนไว้มากถึง 71 กิโลเมตรต่อ 1 ลิตร ถังน้ำมันเชื้อเพลิง 6 ลิตรเนี่ยสามารถเดินทางไกลได้กว่า 300 กิโลเมตรแบบสบายๆนะครับ ถ้าเกิดไม่เมื่อยก้นซะก่อนก็สามารถขี่ได้หรือว่าขี่ถึงแน่นอนนะฮะ ทีนี้สำหรับ Grom นั้นเป็นที่น่าประหลาดใจอย่างหนึ่งคือ ถ้าเกิดเราสังเกตดูในกลุ่มของ Grom ส่วนมากคนที่เลือกใช้เนี่ยจะไม่ค่อยวัยรุ่นเท่าไหร่แล้วนะครับกลับเป็นคนวัยทำงาน หรือว่าเป็นคนอายุ 30-40 ด้วยซ้ำนะครับแม้แต่เพื่อนสนิทผมเนี่ยเขาเคยมีความอยากจะได้ MSX เนี่ยตั้งแต่ช่วงเรียนมหาลัยแล้ว แต่ว่าด้วยสภาพทางการเงินเป็นแค่นักศึกษาเนาะก็ยังไม่มีตังค์เยอะนะครับก็ยังไม่สามารถซื้อได้ปัจจุบันนี้มีตังค์มีฐานะแล้ว ก็กลับไปใช้ Grom อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ติดอุปกรณ์ touring เดินทางไกล <laughs> ซึ่งผมว่ามันก็น่ารักดีนะ ซึ่งถ้าเกิดเรามองหาถึงความคุ้มค่าความสะดวกสบายแน่นอนมันสู้พวกรถสายพานรถออโต้ไม่ได้ แต่ว่ามันทำให้เราได้หวนอารมณ์ในอดีตเนาะซึ่งเพื่อนผมคนนี้ก็เมื่อก่อนนะอยากได้ MSX นี่แหละ ต่อมาก็ทำงานแล้วก็ต้องไปรับผิดชอบงานใช่ไหมก็ไปมีรถมีทรัพย์สินอื่นๆไปนะครับพอไปถึงจุดหนึ่งแล้วเริ่มปล่อยวางกิจการ เริ่มปล่อยวางธุรกิจที่ตัวเองทำไว้แล้วก็ลองมาเช็คดูว่าความฝันของเราเหลืออะไรบ้างที่เราอยากจะทำแล้วยังไม่ได้ทำซึ่งเพื่อนผมคนนั้นก็เลือกที่จะมาออก Honda Grom นะครับแล้วก็แต่งเป็น touring ท่องเที่ยวตามสไตล์ที่เขาชอบนั่นแหละ ซึ่งผมเองก็เล็งๆอยู่เหมือนกันนะ พักหลังๆมาเนี่ยผมก็ชอบในสไตล์รถเล็ก touring มากกว่า ผมว่ามันขี่ง่ายค่าใช้จ่ายต่ำแล้วก็อย่างที่พูดไปนั่นแหละเนาะบางทีมันก็เป็นเหมือนการเติมความฝันของเรา ถ้าเกิดเราขี่รถ CC เยอะๆนะครับอย่างเนี้ยรีเบลหรืออะไรแบบนี้นะเราอยากไปไหนมันถึงอยู่แล้วนะครับรถแบบนี้ถึงแบบง่ายๆสบายๆด้วย แต่ถ้าเกิดเป็นรถสไตล์แบบนี้นะครับรถเล็กๆแบบนี้เนี่ยมันคือความท้าทายอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราได้เอารถเล็กๆที่เราเคยฝันว่าเราจะไปท่องเที่ยวในช่วงที่เราไปไม่ได้แล้วปัจจุบันเนี่ยเรามีกำลังแล้วเราอยากจะไปก็อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งของการสานฝันของเราก็ได้นะครับส่วนในรุ่น ABS นะครับจริงๆแล้ว ABS เนี่ยนอกจากสีของกระบอกโช้คที่ในรุ่น ABS เนี่ยเขาจะเป็นสีดำแล้วก็ระบบเบรกที่เป็น ABS แล้วจริงๆ ABS ก็มีแค่ล้อหน้านะครับล้อหลังเป็นแบบปั๊มธรรมดานะฮะและที่เหลือก็เป็นแค่สีเนาะแต่ว่าสีดำก็ดูสวยดีนะดูแบบดุดันเป็นอย่างมากเลยแหละถ้าเกิดเอาไปใส่ปี๊บหลังขนาดเล็กแต่งชุด crash bar ใส่สปอตไลท์ใส่ชิวหน้าใช้ในการออกทริปเดินทางไกลเนี่ยมันน่าจะหล่อมากๆเลยแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจรถทั้ง2คันนี้นะครับทั้ง Grom รุ่น ABS คันนี้แล้วก็ทั้ง Grom รุ่น Standard คันนี้ก็สามารถโทรศัพท์มาติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้จาก ฝ่ายขายของชาญยนต์สว่างแดนดินได้นะครับหรือว่าถ้าใครอยู่ในสกลนครก็แวะเข้ามาดูตัวจริงกันได้นะสำหรับในคลิปนี้ก็มีเรื่องราวประมาณนี้แล้วกันนะครับในคลิปวิดีโอต่อไปจะมีเรื่องราวอะไรเดี๋ยวเราค่อยไปติดตามกันอีกทีนึงแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ